แตงกวาเนี่ยเป็นผลไม้ดับร้อนชั้นเยี่ยมของเขา
มัส
มาซา
เขา
ลา
ล่า
เรียกว่าผงมหัศจรรย์ใส่อะไรก็อร่อย
เป็นยังไงจ้านายจ้า ทำไมอะ
เป็นยังไงเจ๊นายจ้า
อร่อยจะนายจ้า
เอาไปแก็บ มันกินไม่ได้ เพลงมาด้วยนะเพลงมาด้วยนะเพลงนะเพลงนะ
แต่เรื่องอย่างนี้นะจ้า
เพลงมา เพลงมาขอมา ขอมาขอมา เย้ เย้ฮัชชา
ทำอะไรกันเนี่ย
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเรียกเข้ามาจะนายจ๋านี่
แดก
เดี๋ยวคุณเล่นกันสองคนเลยเหรอเดี๋ยวนี้คุณ
เฮ้ย
เต็มยศขนาดนี้
จะยึดช่องเหรอ อ่ะสวัสดีทุกคนก่อนดีกว่าแล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
เจ้
อินเดีย
จ้า
เย้
ไม่ค่อยเหมือนนะเรา
ขยันเล่นเหลือเกิน
ไปทางไหนอะ
อ่ะให้คะแนนกับพี่ยิ้มแล้วก็พี่หน่องหน่อยว่าใคร
เหมือนอินเดียยัง
มึงเป็นอินโด
ทำ
เอออินโดดีกว่าเฮียไม่ใช่อันนี้เขากาหน้าใช่ป่ะ
เออ
เออไม่แล้วเอากูก็ปนหมดแหละ
คนหมดเลย
เออ
อ่ะแล้ววันนี้เอาแตงมาเยอะขนาดนี้เอามาทำอะไร
เออเอาแตงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลไม้ไม่ใช่เขาบอกเป็นผักลดความร้อนชั้นเยี่ยม
ใช่ระดับโลก
ระดับโลกเลยเนี่ยขนาดญี่ปุ่นนะยัง
สรุปว่าผักหรือผลไม้
มันเป็นผัก
เอาเป็นผัก
อืม
แตงอะนะ
เออ
ใช่แล้วแตงโมอ่ะ
แตงโมเป็นผลไม้
เออเอ้า
แล้วแตงไทยอ่ะ
แตงไทยอ่ะ
เป็นผลไม้
เอ้าแล้วแตงกวา
เป็นผัก
แตงร้าน
เป็นผักแล้วแต่มึงไอ้เหี้ย
แล้วยังไงไปสืบข่าวข่าวมาว่าไง
ไปสืบมาแล้วว่าประเทศอินเดียเนี่ยเขากินแตงกวากับมัสลาก็เป็นผลไม้ลดความร้อนแล้วรู้เปล่าว่าอินเดียน่ะ
เอ้ ย
อุณหภูมิในฤดูร้อนเนี่ยสี่สิบแปดองศาเลยนะ
โอ
เออ
ก็ใกล้เคียงกับไทยไทยก็สี่สิบห้านะ
้
ใช่แต่อีกแค่สององศากับอุณหภูมิคนเนี่ยขนาดคนปกติสามสิบหกเป็นไข้สามสิบเจ็ดแล้วไง
อ่ะ
อุณหภูมิเนี้ยก็มีผลแล้ว
ร้อนมาก
เขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่าแตงกวาเนี่ยเป็นผลไม้ดับร้อนชั้นเยี่ยมของเขา
ของประเทศอินเดีย
ถูกต้อง
กินได้ทุกวี่ทุกวัน
ถูกต้อง
กินได้ทุกเวลา
ถูกต้อง
เราไม่ได้กินทุกวัน
ไม่มีอะไรผิดเลยว่ะ
อ๋อพอใส่พอใส่แล้วพอใส่แล้วนี่เออพอใส่แล้วอินเดียเลย
อินเดียเลยมาใส่อินเดียเลย เออ
แล้ว
เมียมึงน่าจะจับแตงกวาถนัดมือแล้วเนี่ยเหวนชี้ชี้ชี้
ใช่ ชี้เป็นไม้เลย
ชอบชอบ
เออ
เออ
ขอสักฝักได้ไหม
ได้
สักฝักหนึ่งสักฝักหนึ่ง
พี่น้อง
เฮ้ย
เอาไปอันนี้ให้มันดิ
อันนี้คุ้นเคยเลยอ่ะ
เออเอา
นี่
ใช่ไหม
ไปฝังให้มันดิ
นี่ไซส์ที่เราจับอยู่ทุกวันเนี่ย
โหจับให้ใคร
จับเยี่ยวเนี่ย
อ๋อ
เข้าห้องน้ำก็ไซส์นี้ปกติ
เฮ้ยจริงนี่โอ้พี่พ่อคนใหญ่พ่อคนใหญ่คนโตพ่อนายก
เออ แต่เวลาหันไปคุยหันไปคุยกับเพื่อนแบบต้องคว่ำมือนะไงเพื่อน
เป็นไง อายเขา อ๋ออายเขา
สุดยอดไหม
อะไรวะเนี่ยแตงกวานะเนี่ย
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเนี่ย
เอ้าแล้วที่เห็นตัวพูดถึงว่าผงมัสลา
ถูกต้องมัสซาร่า
มัสลา
มาซาล่า
เขาเรียกว่าผงมหัศจรรย์ใส่อะไรก็อร่อย
มันคือผงอะไร
เออ
มันคือผงประจำชาติของประเทศอินเดียนะจ๊ะนะจ๊ะใช่ไหมใช่
เยอะ
จริงเหรอ
อินเดียเนี่ยถ้าไม่มีมัสซาร่านี่ไม่ใช่อินเดียใช่
นี่เหรอ
โยโยเกิร์ตอินเดียก็ใส่
อ่ะ
มัสซาร่า
ไอติมอินเดียก็ใส่
มัสซาร่า
ข้าวผัดอินเดียก็ใส่
มัสซาร่า
จริงอ่ะ
ยาอินเดียก็ใส่
มัสซาร่า
เดี๋ยวไอ้สัตว์ยา เขาไม่ใส่ยารักษาโรคเขาไม่ใส่มาซาล่าหรอก
อันนี้เหรออันนี้คือมาซาล่า
เออ
ใช่
เหรอ
ถูกต้องเจ้านายจ๋า
มันคือการเอาพริกกับเครื่องเทศเนี่ยมาบดผสมรวมกันเป็น
ราคาเนี่ยไม่ธรรมดานะ
มาซาล่า เท่าไหร่เท่าไหร่
แพงอยู่นะ
กี่เท่าไหร่
ไม่รู้ว่ะซื้อมา
ถ้ากินเขียวๆใช้ได้นะ
อือหือ
เอาไปโลไว้
กินขิวดีนะ
อืม
นี่
อืมกินเขียวๆดิ
เอาไงอ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอาแตงกวาเนี่ยปอกสับแล้วก็โรยมัสลาแล้วกินเลยนี่ไงเราไปดูคลิปนี้มา
นี่ไง อ๋อ
เออเขาบอกว่าขายดีอันดับหนึ่งของประเทศอินเดีย
เดี๋ยวเขาไปขายตรงไหน
เขาขายอยู่ที่บังกลาเทศ
เดี๋ยวถ้าสิ้นเดือนหน้ากูไปแล้วไม่เจอนะ
<laughs> สิ้นเดือนหน้าไปหมดหน้าร้อนแล้วเขาเลิกขายแล้ว
ว้า
เออ
เขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่เขาขายได้แบบวันหนึ่งหมดอะกองเยอะกว่านี้อีกนะ
ใช่ เยอะกว่านี้อีก
กองแบบเยอะเลย
ถูกต้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ทำไมอะ
แล้ว
กูถอดรองเท้าก่อน
ถอดทำไมเล่า
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวไปเหยียบเศษนู่นเศษนี่เข้า
ยืนไม่ได้เลย
อืม
เราจะลำบากนะ
ลำบากชิบหายเลยอย่าให้กูทำอะไรบ่อยๆนะแบบเนี้ย เออเออโอเคก็ยังชั่วโอเคก็ยังชั่ว
ก็อยากอยู่ต่อแต่ว่าอีกใจก็ท้อเหลือเกิน
แล้ววิธีการคือไม่มีอะไรเลย
อ่ะ วิธีการคือง่ายมากๆปอกเฉยๆมาซาลาสับกลางมาซาลาโรยกินได้เลย
ทำยังไง
เป็นไงเป็นไง ขอกรอบนอกนุ่มในนะพ่อค้า
อันนี้ไม่ได้ไหมเนี่ย
อ่า นะ
หามหานะ
เอาหามหน่อย
แข็งแข็ง
อ่าเดี๋ยวกลับไปสองวันถึงกินถึงแกะไอ้เหี้ยไม่ใช่ทุเรียน
โอ้
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ถ้าเคาะได้เลย อ่ะขอดูวิธีการกิน
อ้าวมา
วิธีการกิน
อะไรนะ
นี่ง่ายๆ
ไม่ปอกงั้นนะ
เออทำไมปอกงั้นอ่ะ
บ้าอินเดียเขาไม่ได้ปอกงั้น
อ่ะมาพี่น้องมาปอกกันผมใช้มีดผิดอันเรื่องเรื่อง
นี่กูเห็นเขาทำอย่างนี้
นี่นี่ทำงี้นี่ปอกเข้าตัวนี่ปอกเข้าตัวนี่เห็นไหมนี่เออนี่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 ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยพี่น้องปอกเบาเหี้ยเดี๋ยวบาดมือไอ้สัตว์
โอ้ที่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 เขา
นี่
ดูก็รู้กูเนี่ย
นี่ อินเดียเก่าแล้วก็ล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำกระจุยกระจาย เออ
เออ
แดกมาแล้ว เด็กแถวนี้แม่ง
นะ กูเนี่ยการปอกเปลือกอะไรเนี่ยใช้ได้
หั่นนี่หั่นนี่ หั่นแค่นี้นี่ปั๊บนี่นี่นี่เอ๊ะแค่นี้นี่เห็นไหมนี่ดูแล้วเดี๋ยวเรามาโรยผงมาซาล่ากัน
เออปอกง่ายนะแตงเนี่ย
ได้ไหมเฮ้ยแตงเฮียแล้วปอกอย่างนั้นหรอ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเป็น จัด
ไม่มีเปลือกวะพี่
นี่แค่นี้ นะ นะแล้วก็โรยผงมาซาล่าแบบนี้
เฮ้ยคุณดูมาคนละร้านกับผมแหละ
ทำไม
เฮ้ยอันนั้นผงมาซาล่าเหรอ
ใช่
จริงดิ
จริง
ทำไมเหมือนมันแปลกๆยังไงไม่รู้อะ
นี่ร้านผมเนี่ย
นี่แหละ นี่เขาทำของผมทำแค่นี้
พอ พอเป็นหัวแฉกอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วนี่ ไหนของ
นี่ร้านผมเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาเอาเขาเอามีดนี่ทำแค่นี้
แล้ว ปั๊บ
นี่แค่นี้
อ่าอ่า
ปั๊บ
อ่า
แค่นี้
ร้านคุณให้น้อยไง
เอ้า
ร้านผมให้เยอะไง
ให้เยอะเหรอ
เออ
ไอสัตว์มานี่ไม่บอกเลย
เอ
ให้เยอะๆก็ได้
อนี่แค่นี้
ไหนเฮ้ย
นี่ไง
นี่
แค่นี้
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็กินกินเชียดเลยจ้านายจ้า
กูกินแตงกวาไม่เป็น
จริงอะ
เออกินแตงกวาไม่เป็น ได้วะ
เป็นยังไงจ้านายจ้า ทำไมอะ ไม่ได้เหรอ
เอ๊ะทำไมหน้าหยีอ่ะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมหน้าหยีอ่ะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่า ก็ใส่อย่างอื่นเพิ่มป่าวะ
ไม่มี
มันไม่ได้เลยเหรอ
ดูจากในคลิปแล้วไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแต่ว่าคือเขาอร่อยอร่อยกันเลยนะ
เขาเอาเด็ดอร่อย
แต่มึงไม่อร่อยอร่อยอะ
อือหือ ว้า ว้า ใครก็ได้เข้ามาช่วยร้องหน่อยแล้ว รสชาติโคตรเหี้ยเลยครับแดกกันได้ไงวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปอกใหม่ปอกใหม่
ความรู้สึกเหมือนเลยอ่ะ
ไหน
เหมือนเหมือน
อะไรครับอ๋อนี่ขายอะไรครับนี่
เหมือนแดกแตงกวาที่อยู่ในข้าวหมกไก่อ่ะ
นี่นี่ขายอะไรครับนาย
เออใช่นี่ แตงขวาทรงเครื่องจะไหนจ๊ะ
โอ้แตงกวาทรงเครื่อง
อ่ารอชิมรอชิมจะไหนจ้ะ
อีนี่แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่แพง
ไม่ ไม่อร่อยคืนเงิน
ไม่กินได้ไหม
ไม่กินไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทำอะไรนี่
มาเอ้า
ล้างมือจะไหนจ้ะเพื่อความสะอาดของร้าน
แล้วอีนี่ทำอะไร
ล้างแตงกวา
ล้างแตงขวา
ในทางเดียวกัน
ล้างเท้ายังได้เลย
เดี๋ยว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 อีนี่แล้วใครจะแดกเดี๋ยว
แดก
โอ้โหไอ้สัสแดกไม่ได้
กินได้
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเช็ดให้สะอาด
ไม่มี ผ้าเช็ดแล้ว
ผ้าเช็ดแล้ว
ตีนเปียกอยู่เลย
ก็เช็ดผ้าแล้วไง
ก็เช็ดผ้าแล้วไง
โอ้โหจะเอาอะไรนะ
โอ้โห
กูไม่น่าไปชวนคุยเลย
ผ้ามาผ้าผ้าเปื้อนผ้าเปื้อนต้องเช็ดจักรแล้ด้วย
เห็นไหม
โอ้ทีนี้พาพื้นเดียว
คนละฝั่งกัน
คนละฝั่งกัน
โอ้ต้องแต่ทางแล้ว
อืมคนละเท้ากัน
คนละเท้ากัน
ดูนี่ไง
อันนี้คืออะไร
เสร็จแล้วเสร็จแล้วผงมัสลากับแตงกวา
เสร็จแล้ว แตงกวามาซาล่า
กี่บาท
ฟรี
โอ้ฟรีเลยเหรอ
อ่ะลอง
ฟรี
ลองดู
ฟรี
โอ
กินแล้ว
้
โอ้ย
สดชื่นอย่างแรง
มือในสกปรกกว่าตีนเราอีกกันไหน
เออมือนี่ดำมาตีแล้วอีกนะ
เออ
มาพี่ชาติโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กูเป็นช่างซ่อม
เอ้ย
เอาเลย
โอ้โห
ว้าวเดลิเชียน
เป็นยังไงเจ๊นายจ้า
อร่อยจะนายจ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ย แดกเขาไม่ได้ไง
จริงเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยขอชิมบ้างดีกว่า
มันเป็นวัฒนธรรมของเขา
มันก็คือแตงกวาในร้านข้าวมันไก่ไอ้ร้านข้าวหมกไก่อะแหละ
เออ
เฮ้อ
<laughs> อ้าวลองลองลอง
เฮ้อ เฮ้อ
เอามาลองมาลองมาลอง
ลอง
คือมันเหมือนที่ดูในคลิปเลยนะ
อีนี่
อืมเหมือนเป๊ะ
อีนี่ไม่
เขากิน
อีนี่ไม่ต้องกัดเยอะกัดชิ้นเดียวอร่อย
เขากินทีละอันหรือเปล่า
อืม
ใช่ถ้ากินทีละอัน
อืม
เราไปกินแบบนั้น
อร่อย
อ่าลองฉีกดูทีละหน่อย
น่ะ อ่านี่ฉีกนะคะทุกคนแล้วก็
อืม
โบทำหน้าดีๆหน่อยโบ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เกินดิเกินเกินดิ
ล้างหน้าก็ได้ ล้างหน้าก่อน
อืมอร่อยอร่อย
เฮ้ย พี่มันคือของ
ว้า
มันคือของกินแบบไอ้นี่ดีของเขาพี่เรามูลี่อ่ะ
โอ้ต้องอร่อยนะ
อืม
อือหือ
หอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอม
เฮ้ย
เป็นยังไง
เมนพระ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไปกินมัสละ
เฮ้ย กินได้
กินเดียวมึงพูดยังไม่ชัดเลย
ได้
เอ้าถ้าแยกเป็นอันๆแบบอย่ารีบกินดิเอาแบบว่านี่คือของกินไม่เล่นแล้วอยากแบบว่า
ไหนไหนไหน จริงเหรอ
จริงกินทีละอันแล้วเออ
นี่ทำดีๆมาอันนึง
จินตนาการ
ทำดีๆมาอันนึง
เนี่ยเนี่ยเอาแบบนี้เลยนะพี่แต่ว่าอยากกินมูมามอ่ะ
โอ้อยากกินหมูมามด้วยกูกินเรียบร้อยก็แล้ว
อือฮึ
กินหมูมามก็แล้ว
ใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนกันทุกการเลย
ไม่ต้องกลัว
ไหนดีกว่าเอาลูกใหม่ให้เรียก
ไม่
โอ
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
เค
ฮะ
เราต้องขายมาอินเดียโบราณ
อ๋อ
ยกไปยกไปเสิร์ฟ
ยกโต๊ะไป
ยกทั้งโต๊ะ
โอ้โห
ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วยกขึ้นมาไป
ยกทั้งโต๊ะ
ผมยังมีหล่นเสียบเนี่ยสองเล่มนะ
ไป ไปเลยนะจ้า
แสบไหมอันนี้ใส่น้องดากแสบไหม
โอ้ยแสบมากเลยนะจ้าเริ่มแสบปากวันนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาบริการท่านแล้ว
อินเดียมาถึงที่
มามา
Run.
มามา ไปไหนแล้ว
ไม่เอามึงแล้ว
เออ
กว่าจะยกร้านมาได้เนี่ยมันลำบาก
โอ้นี่จึงย้ายร้านมาหาเลยนะจ๊ะนะ
เออ
หมูแหละ
มานี่
อันนี้ไม่ได้ไปไป
อ่ะฮะ ได้ไหม
ทำไม
ได้ไหม
มันไม่ใช่
ได้ได้อันนี้ได้แล้ว
มันไม่ใช่ทุเรียนนะ
โอเค
ทำไม
ต้องต้องดูอันที่มันร้อนๆหน่อย
อ่า
ไม่ใช่มาใหม่
อ่า
อืม
พูดไปพูดมามึงออกสุพรรณแล้วเนาะ มึงจะ
อินเดียสุพรรณ
อ่า
ของใหม่จากอินเดีย
อุ้ยเดี๋ยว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 อีนี่
วัยวัยรุ่นนิยมนิยมทาน
ฮะ
อีนี่เปลี่ยนน้ำยัง
อีนี้เปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนทำไม
อินเดียน้ำหายาก
น้ำหายากน้ำมันแพง
พ่อ โอ้โหกูไม่อยากเล่าให้พ่อฟังเลย
ไม่ต้องเล่าอะไรแล้ว
เออไม่ต้องเล่าอะไรแล้ว
ก็แค่ล้างแตงขวา
เออ
ล้างตีนด้วย
ไม่ใช่เนี่ยมึงยังไม่ได้บอกเลยว่ามึงจะมาทำอะไร
เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเลย
กิน
ถือไว้เดี๋ยวข้อหลังตีนแป๊บนึง
พ่อ
โอ้ยเมื่อกี้แตงกวาจะล้วง
มันล้าง
ไอ้
โอ้แตงขวาล้วง
มันล้างเป็นพระ
แตงกวาจะล้วง
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้คนไม่หายไม่
เอาเช็ด ไม่เป็นไร
เช็ดก่อน
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
ไม่ได้
เช็ดก่อน
สะอาดเช็ดแล้ว
ไม่ต้องเช็ด ไอ้สัตว์
มา
มึงจ้ม มึงจ้ม มึงจ้มมาขนาดนั้นมึงไม่ต้องเช็ดหรอก
มามานี่
สูตรของอินเดีย
เออมาสลัดปากเข้าไปโอ้ยมันหอม
โธ่นายจ้า
สดชื่นสดชื่นฮารูปีจ้ะนะจ๊ะ
ไม่อะ
ห้ารูปี
อ่ะฮารูปี
ห้ารูปีจะนายจ้า
แต่กับห้ารูเดือน
กินได้เลย
กินได้เลย
หนึ่งรูปีเท่ากับสิบสองรูเดือน
อ่าสิบสองรูเดือนแล้วกับ
เอามากิน
สามสิบรูวัน
ไป
เหมือนมึงเหวออะ
อ๋อกินได้จ้ะนะจ๊ะ
อันนี้คือผลไม้ดับร้อนของอินเดียพ่อ
ถูกต้อง
เออ
ชิมได้เลยจ้ะนายจ้า
กินได้เหรอ
กินได้
กินได้
กินให้ดูสิเอา
เนี่ย
อ่า
เออ
เอา ไม่เชื่ออ่ะกินให้ดูก็ได้เนี่ยอันเดียวกันเนี่ย สุดยอดเลยดับร้อนอย่างดี
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อแปลกใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ถึงอินเดีย
ไม่ได้ ไม่ถึงอินเดีย
ไม่ถึงอินเดียจะไหนจ้า
อืม เดี๋ยว
ถึงเมื่อกี้กูเห็นถึงเลย
นี่เหรอถึงแน่นอน
อืม
เอา
ต้องกินจะนะจ้า
อ้าม
อะไรก็ไม่รู้
มาซาร่า
มัส นี่เป็นผงประจำชาติอินเดียคล้ายๆกับน้ำปลาบ้านเรา
อืม
ไม่เอามึงได้ป่ะ
ได้แต่ปอกให้ไหมก็ได้
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอก
โธ่
อืมจิ้มน้อยๆเลย
ไอ้ผมกินได้ด้วยเหรอ
อืมของอร่อยอย่างนี้
ขมิ้น
มาซาลา
เออมันก็มีขมิ้นมาผสมมาแล้ว
มา
ผงประจำชาติอินเดีย
อืมขายยัง
อร่อยไหมพ่อ
วันนี้ขายไม่ได้สักลูกนะ
ขายยัง
ทำไม
นาเบียวไว้ไปขายออก
เอาไปเก็บ
เฮ้ยมัน
มันกินไม่ได้
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
ใช่เหรอพ่อ
เขาขายกัน
เขาเขาอะกินได้แต่พ่อกินไม่ได้
อ๋อก็คนเข้าก็คนทำไมมันกินไม่เหมือนกันไงเขากินทั้งตูดเลย
เออ เออ
กินยากกินเย็นอยู่ยากอยู่เย็น
น่ะน่ะไอ้นี่นี่ก็เชียร์เลยมึงไม่ได้เคาะ
เออ
ไปมาเก็บ
เอ้าผมต้องไปหาลูกค้าเพิ่มเหรอเนี่ย
อ่ะยายหลีมาสิ
ไป
เอาแม่ลองแม่
มาสิ อาหารอินเดีย
ถ้าแม่ ถ้าแม่เอานะแม่เอาอะไรอันแม่ชอบอันใหญ่ๆแม่
เออ
เอ
แม่
อ
เอาไปเลย
เออเอาไปเลย
เอามานี่เอามานี่
เอาวันนี้
เอามาล้างก่อน
ล้างก่อน
เดี๋ยวแม่ไปล้างเอง
โธ่
เฮ้ย
พ่อ พ่อว่างอีกหลายวันละ
เออ
พ่อเอาแตงไปห้าลูกอะ
ไอ้รอบไปแล้วรอบไปแล้วเพิ่งสั่งมาหกเครื่องนี่มาอีกห้าลูกแล้ว
ห้า ห้าวันแล้วพ่อไม่ได้เจอหน้าแม่นะ
เมื่อเช้ามึงจะยำแตงไป
ว้า
แตงยุ่ยครับ
แตงยุ่ยเลย แตงใช้งานแล้วขอบช้ำมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวจะไปตำแตง
เห็น เห็นแตงกวาน้ำน้ำอาจารย์ราดทอดมันปะล่ะ
เออ
ขอบยุ่ยมาทุกอันเลย ไม่รู้ไปขูดอะไรมา
นั่นแหละ เออ
เดี๋ยวแม่จะไปตำแตง
เออเอาสิเอา
อืม
แต่แม่ลองชิมก่อนลองชิม
มาชิมนี่มัสลา
มาชิมมาชิมมาซาละ
แตงมาสลา ผลไม้ดับ
เฮ้ย
อ้าว
ร้อน
อะไรอ่ะ
ป้อนแม่
มาแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
กินเข้าไปได้ไงวะ
อ่ะป้อนแม่หนึ่งคำ
ก็ต้องถามคนประเทศอินเดียว่าเขากินได้ยังไง
ก็เหมือนกินข้าวหมกไก่อะแต่เหมือนกินแตงกวาอยู่ในข้าวหมกไก่อะ
ใช่ไม่ไม่ เฮ้ยเพราะว่าทาเกลืออร่อยกว่า
อ๋อถ้ากาเกลือก็ได้บ้านเราง่ายๆ
เออรู้รู้ว่าเขาใส่เกลือด้วยวะ
เออ
เขาไม่ใส่ผมดูมาแล้ว
ไม่อย่างก็อาจจะผสมในผงมาแล้ว
ผมดูหลายคลิปแล้ว
มันเหมือนข้าวหมกไก่อ่ะ
อ่าใช่ไหม
เออเหมือนข้าวหมกไก่เนาะ
อันนี้นะตอนนี้กูเลอไปกินนี่เลยเนี่ย
มันจะไปเหมือนได้ยังไงลีว่าเหมือนข้าวหมกไก่
ลองซื้อมาซาล่าเข้าจมูก
อ๋อ
มันเป็นผงกะหรี่
อ๋อกินได้
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออ
ไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง
รุนแรงจริงๆเลย
เอาไปใส่ในตู้ไว้เปิดคุณนึกว่าแกงกะหรี่
อ่า
ใช่แล้ว
ว่าอะไร
แต่ก็กินเหมือนแกงกะหรี่ที่พี่เจี๊ยบทำเลยนะ
ใช่ก็คือทุกอย่างอ่ะมันมีส่วน
ใช่ มันเป็นผงกะหรี่หมดเลยมันมี
เออมันมีส่วนผสม
ของมาซา
ใช่
ไม่แต่
ล่า
เป็นเครื่องเทศของมัน
มันไม่มีรสชาติอะไรเลยนะฮะ
ก็เป็นเฟื่อนๆเนอะ
แต่ว่าคือเขาชอบกลิ่นนี้ไงพ่อ
ชอบความหอมของตรงนี้
เขาชอบกลิ่นนี้
อารมณ์เดียวกับเราชอบปลาร้า
แต่ไม่ถูกจริตกับเรา เออใช่
ชอบ
เมียชอบความหอม
อ่ะ
อันนี้ดีกว่า
อะไรก็ผสมได้มาม่วง
เมียมึงชอบความหอมมาซาล่ามึงต้องทาตัวแหละ
อืม เดี๋ยวเย็นนี้ผมทาเลย ดู มะม่วงผสมมาซาล่า
คือมาซาล่าเนี่ยสามเขากินทุกอย่างจริงๆใช่ไหมที่นู่นอ่ะ
จริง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 
น้อยๆก่อนน้อยๆก่อนน้อยๆก่อนเผื่อเข้า
ไม่ว่าจะเป็นน้ำสไปซ์เป๊ปซี่น้ำส้ม
ใช่ อืม
ลองน้อยๆก่อนเผื่อเผื่อเข้า
มะม่วงกับมาซาล่า
ไง
เออเพราะว่ารสชาติดีกว่า
พวกไปได้นะ
นี่นะถ้าอินเดียมาประเทศเรานี่
ไปได้ ไปได้ว่ะเฮ้ย
โอ้โหเพราะว่า
เพราะว่ามันมะม่วงมันหวานไง
ใช่ไหม
มะม่วงมันหวานพ่อลองดิเฮ้ยอันนี้เอาเรื่องว่ะ
มะม่วงมันหวาน
มึงอย่าไป
พ่อลอง
มะม่วงมันหวาน
ผมว่าน่าจะไปได้นะเพราะของหวานเขาใส่มาซาล่าหอม
เห็นไหม
อืม
มันมีความหอมของ
มะม่วง
อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ใช่
มันคล้ายๆหมูหัน
ดีกว่า
เออ
เดี๋ยวไปไงเนี่ย
เป็นเป็นเครื่อง
เออ
มาไงเนี่ย
เทศ
ไม่
หมูหันมาไงเนี่ย
ผงผงมันคล้ายๆผงหมัก
ไอ้เยไอ้เยมันปอกเปลือกไม่หมดมันออกเหนียวเหนียว
เออ
อ๋อ
คล้ายๆผงหมักหมูหันเหมือนกันนะ
เฮ้ย มะม่วงมาซาล่าเอาเรื่องว่ะพี่น้อง
เพราะว่ารสชาติดีกว่า
เฮ้ยไปได้
ไปได้
แตงกวา ไม่ได้ไปได้แล้วมันดีผมว่าดี
ดีกว่าแตงเหรอ
ดีกว่า
กว่าเลย
ดีแตงกวา
แตงกวา
ดีกว่า
แล้วถ้าเป็นมะม่วงดิบอ่ะ
ต้องไปลองมา
ต้องไปลอง
เปรี้ยว
แต่มะม่วงสุกกับกินกับมาซาล่าได้
ม่วงเดียวม่วง
ใช่
เพราะว่ามันหวานหวาน
ไม่น่าเชื่อมันคือผงวิเศษ
กินกับอะไรก็ได้
อี พี หน้า
อี พี หน้า
เดี๋ยวเราซื้อผลไม้มาทดลอง
ว่าจิ้มอากาอะไร
อะไร
แก้วมังกร
แล้วแล้วเราจะเอามาซาล่าไปทำเป็นเป็นพริกเกลือ
รสหวานหวาน
ไม่แล้วนี่มันมีอะไร
พริกเกลือมาซาล่า
ไม่
ที่คุณเรียกมาซาล่าเนี่ยมันคืออะไร
เป็นเป็นผงของอินเดียเขาอะ
ก็เป็นขมิ้นพริก อ่าผงกะหรี่พวกเนี้ยเขาจะมาผสมกัน
อืม เรียกง่ายๆว่าเครื่องเทศของทางอินเดียเครื่องฉุนทั้งหมดอะ
อ่า อ่า
อยู่ในนี้
เอามาผสมกัน
อ๋อเมื่อกี้แกงกะหรี่เจ๊บก็ไอ้นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นคนละอย่างกัน
แต่กลิ่นคล้ายกันเลยเนาะ
อ๋อคนละแบบเหรอ
ของของพี่เจี๊ยบจะใช้ผงกะหรี่เพียวไง
อ่า
ใช่
แต่ถ้าเกิดพี่เจี๊ยบใส่มาซาล่าตรงนี้ไปกลิ่นมันก็จะ
ฉุนขึ้น
หอมฉุนขึ้นแบบแบบแบบแกงกะหรี่อินเดียเขาใส่มาซาล่า
ใช่ อืมถือว่า
เครื่องเทศมันจะเพิ่มมากขึ้นอันนี้
เออเฮ้ยกินกับมะม่วงอร่อยเดี๋ยว
อืม
อี พี หน้าเรามาลองดูเลยแล้วกันว่า
เออ ผลไม้อะไร
ผลไม้ในประเทศไทย
กินอะไรอร่อย
อืมจิ้มกับมาซาล่าแล้วอะไรอร่อยอ่ะ อี พี นี้ไป
ไปกันเถอะ
ไปกันดีฟ้า
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้นี่โอ้โหโอ้โห
เอายำขออีกแล้วทุเรียน
โอ้โห เออ
ไป
ลาไปก่อนนะคะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับเมนูแปลกๆพิสดารแบบนี้แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเอามาซาล่าไปจิ้มกับอะไรอ่ะคอยติดตามนะครับ
อย่าทำหก
ไปจะไหนจ๊ะ